ดาวพฤหัสย้ายไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลต่อชาวราศีตุลอย่างไร ชาวราศีตุลในปัจจุบันเรื่องของการเงินได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ พฤหัส อังคาร และมฤตยู ส่งผลให้ชาวราศีตุลมีการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ ควรระวังหากใช้เงินมากเกินไปอาจจะสร้างปัญหาเรื่องเงินได้ เรื่องการงานได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ ดาวพฤหัส ดาวเกต และดาวราหู ส่งผลให้การงานที่เป็นอยู่ค่อนข้างดี ถึงมีปัญหาเข้ามาก็แก้ไขได้สบาย เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวราหูและดาวเกต ส่งผลให้เรื่องของความรักคนมีคู่มักจะเอาแต่ใจ ขอให้ระวังอย่าให้มากเกินไป เดี๋ยวจะมีปัญหา เรื่องโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวราหูและดาวเสาร์ เกณฑ์เสี่ยงโชคสบายๆไม่มี ใครที่คิดเสี่ยงก็ไม่แนะนำนะครับ เมื่อดาวพฤหัสย้ายจากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีตุลนะครับ จะได้รับผลกระทบอย่างไรมาดูกัน การเงินจะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์และดาวมฤตยูนะครับ ส่งผลให้การเงินดีมีใช้จ่ายสบายใจ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่าย ถ้าหากตามใจมากเกินไปอาจจะไม่เหลือเงินเก็บ เรื่องของการงานได้รับอิทธิพลจากดาวพุธพฤหัสราหู ส่งผลให้งานที่ทำอยู่อยู่ในภาวะที่กลางๆไม่ดีไม่เสีย มีโอกาสจะได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่หรืออยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มากขึ้น เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวพฤหัสและดาวราหู ส่งผลให้ความรักของคนมีคู่ เวลาพูดคุยกันเนี่ยมักจะเอาแต่ใจ แต่ก็ยังคงเข้าใจกันดีตกลงกันได้ เรื่องโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ พุธ พฤหัส ราหู ส่งผลให้โชคลาภที่จะได้มาแบบสบายๆไม่มี มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ ใครที่คิดเสี่ยงไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ